ວ້າຍ ໂອ້ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມາພົບກັນອີກແລ້ວ ກັກໂຕຢູ່ຖຽງໄຮ່ຖຽງນາ. ມື້ນີ້ເປັນມື້ສຸດທ້າຍແລ້ວ ມື້ທີ 14 ແລ້ວ. ນີ້ແຫຼະ ໜວດກໍຂຶ້ນໄວ້ຫຼາຍ ບໍ່ໄດ້ແທ້ໜວດມາຫຼາຍມື້ ມາກັກໂຕຢູ່ຖຽງນາທຸກຄົນ. ເອົາເປັນວ່າຄລິບມື້ນີ້ເນາະ ເຫັນທຸກຄົນເບື່ອໆບໍ່ ກັກໂຕຢູ່ບ້ານ ບໍ່ມີຫຍັງເຮັດ. ຂ້ອຍຄືກັນເນາະ ຮູ້ສຶກເບື່ອນີ້ແຫຼະ ແຕ່ລະມື້ກໍນອນ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສເນາະ. ຊັ້ນມື້ນີ້ເຮົາຈະໄປເລາະຢູ່ປ່າ ເພື່ອຈະໃຫ້ທຸກຄົນເຫັນບັນຍາກາດ. ຂ້ອຍຊິໄປຫາເຫັດເນາະ ແລ້ວກໍໄປຫາໝາກຢາງນຳ. ເອົາເປັນວ່າດຽວຂ້ອຍຊິໄດ້ເຫັດ ຫຼືວ່າໄດ້ໝາກຢາງມາບໍ່ເນາະ ໃຫ້ທຸກຄົນຕິດຕາມເບິ່ງຄລິບຂອງຂ້ອຍເລີຍເນາະ. ໂອເຄ ໄປ.
ນີ້ຄືການຊິຜາດໂຜນຂ້າມຮົ້ວ. ຕອນນີ້ເພິ່ນໃຊ້ວິຊາຕາເບົາເນາະ. ວ້າຍ ບອກໃຫ້ໂດດ ບໍ່ແມ່ນໃຫ້ ໂອ້ຍ ຢຽບກໍຢ່າຢຽບຄ້ອນ ພີກ <laughs> ຢຽບຄ້ອນສັດຊິຫົວກໍຢ້ານໝຸ່ນ ໝຸ່ນນະຄົນນະຫົວຢູ່.
ມາບາດນີ້. ອັນນີ້ແມ່ນຢາງໄມ້ຈິກໄມ້ຮັງນະທຸກຄົນເນາະ ທີ່ທຸກຄົນເຫັນ ເຫັນບໍ່? ກໍຈະເປັນຈັ່ງຊີ້. ເຮົາສາມາດເອົາໄປແລ້ວກໍ ຈະເອົາໄປເຮັດຫຍັງແຫຼະ ຂ້ອຍກໍລືມລະ. ອາດຈະເອົາໄປ ເອີ້ນວ່າຫຍັງເກາະ ເຮັດດ້າມພ້າບໍ່ ຫຼືວ່າໄປດັງໄຟເນາະ ກໍບໍ່ຮູ້. ໂອເຄ ດຽວເຮົາຍ່າງຕໍ່. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍມາເຫັນໝາກຢາງທຸກຄົນ ໝາກໃຫຍ່ເລີຍ ແຕ່ກໍຢູ່ຕ່ຳໆ. ເອົ້າ ດຽວຊິຊິມທຸກຄົນ ປິດໃໝ່ໆນີ້ ເຫັນບໍ່? ຢາງມັນກຳລັງອອກມານີ້ ໃໝ່ໆເລີຍ. ເອົາຢາງມັນອອກກ່ອນ. ສາເຫດທີ່ເຮົາເອີ້ນໝາກຢາງກໍຍ້ອນມັນມີຢາງນີ້ແຫຼະ ຢາງໜຽວ ຕິດມືແລ້ວເຮັດໃຫ້ ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ແຕ່ວ່າບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນຕິດເນາະ. ດຽວຊິມາວິທີປອກໃຫ້ມັນແຊບ ໃຫ້ມັນຫວານໆທຸກຄົນ. ນີ້ ຂ້າງໃນກໍຈະເປັນຈັ່ງຊີ້. ຫຼາຍຄົນຖາມຂ້ອຍໃນຄລິບກ່ອນໆວ່າ ທາງໃນມັນເປັນຈັ່ງໃດ ກິນແບບໃດ? ນີ້ແຫຼະ ແບບນີ້ແຫຼະເນາະ ມັນສຸກແລ້ວຈະເປັນແບບນີ້. ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍລອງຊີມເລີຍ ລົດຊາດຂອງມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດ. ຕົ້ນນີ້ຫວານ ບາງຄົນຈະກືນເລີຍເນາະ ໃນມັນ. ດຽວຊິເອົາເບິດບາດດຽວເລີຍ.
หมด บางคนกินหดเปลือกกันบ่ แซ่บเหมือนกันนะ คือว่าผ่านอยู่ตัวนี้ เรียกไปหาต้นต่อไปอีกทุกคนไป ดึงเอ็นมาใส่เออ พอแล้ววะ เอาอยู่นะ หนึ่งสองสาม โอ้ย โอ้แต่ก็ง่วนแล้วไปแบบนี้ ก็ง่วนแล้ว นี่ ทุกคนเลยล่ะ วิธีการนำหมากยางแบบง่ายๆนี่เป็นหมากยัง เขาก็บ่ฮู้กันเนาะทุกคน แล้วเขาก็พบอีก ต้นหนึ่งที่ว่าค่อนข้างจะต่ำ นี่ ยืนอยู่ขี้ดินนี่ก็เอาเลย ซิมเบิ่งก่อนบ่เบิ่งลองซิมมานี่ก่อนเนาะซะเนาะ ซิมเบิ่งก่อนถ้ามันบ่หวานเขาก็บ่เอาต้นนี้ เนาะ นี่คันหมากน้อยๆนี่มันก็จะมีในหน่อยทุกคน นี่สดๆเนาะจากต้น โอ้ยบ่ไหวเอาเลยเอาเลยตัวนี้ โอเคเราก็ใส่เราลืมเอาธงมา ใส่ไปก่อน โอเคส่วนตัวสูงเราก็จะมีอุปกรณ์นี้ เราก็เอาไม้เกาะอันเนี้ยตัวก็ง่ายๆถ้าเอามีดเอาหยังมาก็ตัดเฮ็ดเอาตัวนี้
ดึงมาเป็นงานะ
สองสาม แวบมาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมาถึงจุดอยู่ตรงหน้าแหละทุกคน นี่ทุกคนเคยเห็นบ่ เคยมาดอกหยังเกาะดอกจิกดอกหั่งในขบหูเนาะ ซึ่งแต่ข้าวยังหน่อยเนาะเขาจะเอามา ยุ่นขึ้นแล้วมันก็จะลอยมันก็จะตกลงมาแบบนี้เนาะผู้ใดเคยเรียนนี่นะ จะหูเนาะว่าเป็นยังไงเอามาเขาก็จะยุ่นขึ้นเนาะ เดี๋ยวยุ่นอีกเด้อทุกคนเนาะ นี่ โอเคตัวนี้เด้ออันนี้ก็เป็นของดินสมัยยังเป็นเด็กหน่อยเนาะนี่แม่นสำคัญนี่ตัวนี้นะ ตอนนี้เขามาอยู่ฮอด มาฮอดกกมะขามสามฤดูทุกคนคอยมาทุกเทื่อมันก็จะเป็นหมากตลอดแต่มันก็เป็นหมากไปนำเป็นดอกไปนำเป็นดอกไปตลอด แสดงว่าทุกๆเทื่อที่มาก็ได้กินหมากแน่นอนเนาะแล้วก็ดอก เดี๋ยวมื้อนี้ขอสิเอาหมากมันไปกินส้มไปเฮ็ด กินเจียว ลองเบิ่งเนาะว่าสิแซ่บจั่งใด แล้วก็มึงจะสิเอาดอกไปนำเนาะไปตำ ผู้ใดเคยกินตำดอกมะขามนี่ ถือว่าสุดยอดเลยเนาะโอเคเดี๋ยวขึ้นมะขามกันก่อนหน่อยหนึงเอายุ่นมา อึ๊บนี่ เห็นบ่ทุกคนได้แล้วหมากหนึง โอ้ อันนี้คือดอกมะขามทุกคน มะขามตำนี่สุดยอดเลยนี่ เดี๋ยวเราจะเด็ดเอานี่ ดอกมันกับใบหยอดอ่อนมันทุกคนแสบเวลาไปตำเนาะสมัยตะกี้ แต่เขาเงียนมปลายอันนี้เดี๋ยวเป็นสม ถือว่าเลิศรสเลยแหละ ครับ โอ้ครับ เดี๋ยวเขาย่างไปกินสมอยู่เที่ยงก่อนเนาะ เดี๋ยวจะไปกินหมักยางที่ไปหามาอยู่ทั้งหัวมันนึงนี่ ไป
อืมสาม อย่างนี้
นี่ทุกคนผลงานที่เฮาขึ้นไปเลาะทิ้งเดี๋ยวตั้งใจจะไปเก็บเห็ดเนาะเพราะว่ามื้อก่อนนี่ฝนตก แต่ว่าเห็ดบ่มีเฮาก็เลยได้อันนี้มาแทนอย่างน้อยก็ได้หมักยางมาแทนเนาะที่ คือทุกคนเห็นในคลิปนั่นแหละที่เฮาไปขึ้นมื้อนึงนี่เนาะไปเกาะมานะ ก็ได้พวกนี้ประมาณนี้แหละ ก็หมักซุกแหน่หมักเพิ่มแหน่ปนกันเฮาสิมากินกับส้มซึ่งเฮาจะมีนี่เนาะมื้อนี้ มะขามที่ไปขึ้นมามื้อนึงนี้ เนาะ มะขามแล้วก็นี้ เพิ่นว่าเป็นหมากมี่เนาะหมากมี่ดิบนี่นะเป็นครั้งที่บิดคือกันที่เคยกิน ก็ รสชาติบ่ก็มันๆเนาะผู้ใดมักเกี่ยวมะขามนี่คือสิ โอ้ หมากยางนี่เสียอย่างเดียวแหละมันมียางอยู่เนาะก็แม่นเนาะซื้อมันหมากยางนี่ จริงเดี๋ยวกินสดๆก็แซ่บอยู่แล้วมันจำเจียวอีกเนาะหมากยางนี่ก็ ต้องได้ปิดกล่องกินได้บ่เนี่ยไว้ล่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวข่อยจะปิดกล่องสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนคลิปนี้ค่อนข้างจะสั้น แต่ก็อยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศ ในการที่ส่วนนี้เฮาบ่ได้ออกไปไสเนาะคือทุกคนฮู้แหละกักโตไผก็กักโตเป็นคลิป คลายเครียดบางคนอยู่เฮือนบ่ได้เฮ็ดหยังก็สามารถเบิ่งคลิปก็ได้เนาะ เอาเป็นว่ามื้อนี้จะซ้ำนี่แหละคลิปสั้นๆเป็นการมาหาเห็ดอะไรบางอย่างแล้วก็กินส้มอยู่นี่เลยหลังจากกินนี่แล้วแล้วก็สิกลับแล้วแหละเนาะ เอาเป็นว่า โอเคบาย พบกันในคลิปต่อไปเลย